นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการสมัครใช้งานโปรแกรม Stream Yard นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการคลิกตรงค้นหานี้นะครับ พิมพ์ไปว่า Stream Yard นะครับ แต่ของผมเคยเข้าแล้วนะครับ Stream Yard ก็จะเขียนประมาณนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราคลิกตรง Stream Yard นะครับ ให้เราทำการใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่ Gmail ของเรานะครับ ไม่ใช่รหัสผ่านนะครับ หน้าตาของโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราใส่ Gmail ของเราเข้าไปนะครับ นี่นะครับใน Gmail ของผมนะครับ กด Get Start นะครับ Login นะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าได้ทำการส่งรหัสไปให้เราในทาง Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปคลิกดูตรง Gmail ของเรานะครับ Get Code อีกครั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวโปรแกรมจะส่งรหัสผ่านมาให้เราในช่องทางของ Gmail ของเรานะครับ นี่นะครับ ส่งรหัสมาให้แล้วนะครับ โปรแกรมนี้สามารถใช้งานได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับ ข้อดีของโปรแกรมนี้นะครับ ให้เราทำการ Copy รหัสผ่านนะครับ Copy หรือคัดลอกนะครับ มาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Login นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะมาเข้าสู่โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงคีย์นี้นะครับ เราจะ live stream ผ่านช่องทางไหนนะครับ ผมเลือกเป็นช่องทางของ Facebook Profile นะครับ Facebook Profile เราก็จะขึ้นมารูปโปรไฟล์แล้วครับ คลิกตรงนี้นะครับ พิมพ์ title ไปนะครับ พิมพ์ว่าทดสอบนะครับ ตรงนี้บอกว่า test นะครับ test Stream Yard นะครับ Test Stream Yard นะครับ กด Create นะครับ รอสักครู่นะครับ รอโปรแกรมสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะให้เราตั้งค่ากล้องนะครับ ให้เราทำการเปิดไมค์นะครับ ตรงนี้เป็นเปิดไมค์ปิดไมค์นะครับ ตรงนี้เปิดไมค์เสร็จแล้วนะครับ เผยแพร่ให้เราพิมพ์ได้เลยนะครับ Display Name ของเรานะครับ ผมเขียนเป็นทดสอบนะครับ ทดสอบ ทดสอบ กดตรงนี้นะครับ Enter ตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้านี้นะครับ หน้าของโปรแกรมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราต้องการ เราก็ add แบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับ นี่เป็นส่วนของการสมัครใช้งานโปรแกรม Stream Yard เบื้องต้นนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ